สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกแปด มาแจ้งข่าวผู้พิการนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่มีญาติพี่น้องเป็นคนพิการนะครับ และมีบัตรประจำตัวคนพิการด้วย และได้รับเบี้ยความพิการทุกเดือนเดือนละแปดร้อยนั่นแหละครับ บางคนที่เป็นผู้พิการอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีก็ได้เบี้ยพิการทุกเดือนเดือนละพัน ฟังนะครับ กระทรวงพมนะครับ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เชิญชวน ต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการนะครับ ตรวจสอบบัตรประจำตัวคนพิการนะครับ ว่าหมดอายุหรือยังนะครับ ถ้าบัตรประจำตัวคนพิการหมดอายุต้องรีบไปต่อนะครับ เพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ เบี้ยพิการนี่แหละครับ โดยที่เพจกระทรวง การพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ขึ้นข่าว ตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับ แจ้ง ขอเชิญชวนคนพิการต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการ เพื่อป้องกันการเสียสิทธิประโยชน์ของท่านฟังครับ การต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการในเอกสารที่จะต้องเตรียมก็มี หนึ่งบัตรประจำตัวคนพิการใบเดิมนะครับ ในกรณีไปติดต่อด้วยตนเองนะครับนำบัตรประจำตัวคนพิการใบเดิมที่หมดอายุไปด้วย สองบัตรประจำตัวประชาชนครับสามรูปถ่ายหนึ่งนิ้วสองรูปถ่ายไว้ไม่เกินหกเดือนนี่นำไปเพียงแค่นี้นะครับ อ๋อ อันนี้ในกรณี ต่ออายุบัตรนะครับ เอาเอกสารของผู้ดูแลคนพิการไปด้วยนะครับ ก็มีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ของผู้ดูแลผู้พิการนะ ลงชื่อสำเนาถูกต้องด้วยถ่ายเอกสารสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็สำเนาบัตรสำเนาทะเบียนบ้านของผู้ดูแลคนพิการ อันนี้เอาไปด้วย อันนี้ในกรณีไปด้วยตนเองก็ประมาณนี้ไปติดต่อที่สำนักงานพมจังหวัดนะครับ ก็จะได้ ต่ออายุบัตรคนพิการนะครับ ทีนี้ในกรณีที่คนพิการไม่สามารถเดินทาง ไปที่ศูนย์บริการคนพิการทั่วประเทศ หรือว่าไปที่พมจังหวัดได้นะครับ สามารถลงนามในใบมอบอำนาจให้ผู้อื่นดำเนินการแทนได้ ติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์บริการคนพิการทั่วประเทศ หรือพมจังหวัด ต่ออายุบัตรคนพิการไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายนะครับ ก็อันนี้ก็แจ้งมาให้ทราบนะครับสำหรับผู้พิการตรวจสอบดูบัตรประจำตัวคนพิการด้วยนะครับ ถ้าหมดอายุ รีบไปดำเนินการต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการด่วนครับ เพื่อรักษาสิทธิประโยชน์เบี้ยพิการครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ